นอนแถวเถียงนา
เถียงหน้าอ้าวบางคนเขาว่าว่านอนตามสลาใหม่เขาเว้านะอ๋อเขาเว้าคันยามฤดูหนาวนี่ต้องนอนแบบนี้เด้ แล้วก็เอาผ้าห่มปูแล้วก็นอนไปเลย กินเสร็จแล้วบัดนี้เสียเฮา
เอาของคนจะคอยแล้วบานนี่ โอ้ชื่อเจ้าก็ปืนมาเลยชะมึก
โอ้รุ่นผู้ใดจะบอกว่าไปนอนแบบนี้นะเวลาลงลงผู้บ่าว
รุ่นแม่
รุ่นแม่
น้องแม่
รุ่นสมัยแม่
แม่นได้ยิน
คันเวลามักผู้บ่าวต้องไปนอนแบบแบบนี้เลยอยู่นี่เลย
แม่น
โอ้เวลาเฮาเด็ดอ่าใบไม้แล้วก็มามามาปูแล้วก็นอนเลย นี่เป็นยังไงชั่วโมงนี้มีแต่เที่ยงหน้าอ๋อ
แข่งนาเลยแหละ อยากนอนพื้น
เออ นี่
นอนนอนเทียงให้เขาบ่ได้ได้เนาะพี่ทีดเขาแหละได้บ่
เที่ยงให้บ่ได้บ่เที่ยงให้
บ่ได้
บ่ได้เนาะโอ้
เคยเข้าป่า
บ่เคยเข้าป่า
เทียงเข้าป้า
ครั้งแรกในชีวิตเข้าป่า
พ่อจะงาม
เข้าป่ามื้อนี้ผู้บ่าวสองคนเลย
ขันเข้าขันเข้าป้าในแต่ละเทื่อต้องถือผ้าห่มไปนำเลย
แม่น
ล่มทึกข้อแล้วต้องถือผ้าห่มไปนำเลยขันเข้าป้าแม่นบ่
เออบัดบัดเข้าป่ามื้อนี้ถือแต่เสียมกับกับกระยัง
บ่มีหยังตกหนัก แม่นมื้อหน้าสิ
อืม
มานเลยได้ผู้บ่าวสองคน
ถือผ้าห่มอีก
เมื่อหน้าจะถือผมอีก
ไปทำเลยจ้ะ
นอนเลย
นอนเลย
เข้าแล้วบ่ต้องกลับ โอ้กินข้าวกันน้ำแล้วจึงกลับ
แม่น
อืมเห็นปะเวลามาเฮือนมาซานเพิ่นบอกว่าอายมาแล้วอายมาแล้วเพิ่นก็เลยทากระแปงเด้คันอายบ่มานี่น้องน้องบ่ทากระแปงบ่บ่ทาเลยเนาะมื้อนี้ก็สิให้ FC เบิ่งงามๆแหน่สะสาวเมิก FC กินฮอดเจ้าหลายเด้แต่บางคนก็ติดต่อเพจเจ้าบ่ได้เจ้าบ่ได้รับเป็นเพื่อนเขาเว้า
บ่มีสัญญาณ
โอ้
มีสัญญาณเนาะ
บ่มีสัญญาณทุกคนเลย
พอแล้วงามแล้ว
ใส่ว่าบ่สบายมื้อนั้นอ้ายมาเยี่ยมมายามมื้อนั้นเจ้าบ่สบายอยู่แขนนะ
เศร้าแล้ว
เศร้าแล้ว
เช้าแล้ว
โอ้ นี่งามเลยทุกคนเลย
ได้เปลวไม้ต่ออีกมื้อนี้นะ
สบายดีเสมอ
สวัสดี
ป่ามามื้อนี้สบายดีเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
มามื้อนั้นบ่สบาย
งาม งามกว่าเก่าเนาะมามื้อนี้
มามื้อนี้งามกว่าเก่าโอ้มามื้อนี้น้องแต่งตัวเซ็กซี่ทุกคนเลย <laughs> โอ้แตกเลยทุกคน มาเขตชนบทอ่า ได้เห็นผู้สาวลาวบางคนก็มีสร้อยคอสองเส้นตลอดบ่ได้หนักบ่เนาะน้องบ่เนาะบ่หนักบ่
เออ
บ่
บ่แม่นสร้อยคอผู้บ่าวซื้อให้บ่
บ่แม่น
บ่แม่น
สร้อยคอลาสาวลาบ่าวซื้อให้
อ๋อ น้าบ่าวซื้อให้ แสดงว่าผู้บ่าวซื้อให้
บ่แม่น
คันมีอีกก็สิใช้อีกเนาะใช้มาฉาบมาชี้ก็ใช่บ่
ก็จนว่าคันได้สามสี่เส้นห้าเส้นก็ใส่
บ่
อ๋อใส่แต่ซองคันเวลาอาบน้ำก็แกะออกบ่อาบเลย โอ้ทุกคนเลยเพราะว่าสาวเขตชนบทเขาเจ้ามักใส่สร้อยสร้อยคอได้พี่น้องเอ้ยสองเส้นสูงสุดสองเส้นก็คือเป็นสร้อยคู่เด้ <laughs> ถ้ามีคู่แล้วก็ต้องให้
เด้แหวนน่ะมีผู้มันแล้วในมือนั่นน่ะเบิ่ง้ดูน่ะเบิ่งดูน่ะ
โอ มาเมื่อนี้มีแว่นี่ได้ทุกคนเลยผู้ใดมันเจ้าน้อง
อ่า
เราซื้อเอง
โอ
ชื่อเอ้ง
เจ้ามันเอง
แม่น
นี่พี่น้อง FC หลายคนคิดฮอดสมึกหลาย มาเยี่ยมมายามน้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังของฝากของตอนทุกคนเลยเพราะว่าจัดให้ตามคำขอ FC ให้โดนๆก็ไปเยี่ยมไปยามไปไลฟ์สดมื้อนี้บ่มีสัญญาณเนาะ
แม่นแต่โดนแล้วบ่มีสัญญาณ
หมู่บ้านน้องเพราะว่า โอ้เพราะว่า FC หลายๆ
ได้
ได้
คนว่าว่า
อยู่เฮา
สองสามอาทิตย์แล้ว
ช้าเนาะ
อืม F
ฝนตกสัญญาณมันบ่จักได้
FC หลายคนว่าว่าสาวหมึกเป็นหยังสาวหมึกติดต่อสาวหมึกบ่ได้เลย อยากทักหากับสาวหมึก แต่เพิ่นบ่ได้รับเป็นเพื่อน เพราะว่าหมู่บ้านน้องช่วงนี้บ่มีสัญญาณเนาะสายขาดเลยเนาะ
FC เฮาก็ทักหาว่าน้องบ่รับว่ะ
แม่น
แม่นทุกคนเลย
ลิ้นได้อยู่แต่เข้าเฟซบ่ได้
เข้าเพจบ่ได้อ๋อสัญญาณมันขาดพี่น้องสายสัญญาณทุกคนเลย
แม่น
เพราะว่าหมู่บ้านเฮาก็ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนฝนตกตลอด อ่าพายุเข้าตลอดเลยหมู่บ้าน
แม่น
อ๋อสายจนขาด <laughs> เป็นจังได๋สมึกมามื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่น้อง
กินข้าวเช้าแล้วข้าวเที่ยงยังบ่ได้กิน
โอ้
อ๋อบ่มีอาหารบ่ตอนนี้ฮอด1โมงแล้วเด้
บ่ายโมงแล้วได้นี่
แม่นบ่มีอาหารกิน ยัง
ยังอ๋อ
หาก็แล้วดำนา
โดยโดย
หาก็แล้วดำนามื้อนี้
อ่าข้อยเห็นคลิปอ่าบ่าวผู้ไทยกับบ่าวไก่ว่าว่ามื้อนั้นเจ้าไปอ่า ถือผ้าห่มไปนอนเถียงนาแม่นอีหลีบ่เจ้าไปนอนกับผู้บ่าวบ่
แม่น บ่ไป ไปเบิ่งไปไปเฮ็ดให้ FC เบิ่งซื่อๆมีหลายคนเขาอยากรู้ก็เลยไปเฮ็ดให้เขาเบิ่ง
อ๋อ เวลาเคสเนอะ อ๋อ อยากรู้ประเพณีบ้านเฮา
อ่า
แม่น
การลมผู้บ่าว เขาบอกว่าไปนอนป่านอนที่นาก็เลยน้องๆก็สิเ
แม่น
คิดว่าคิดไว้ลีได้จะว่าชาวมึกเอาผัวเลย
ฮ็ด ก็เลยเจ้ามื้อนั้นก็อ่าเฮ็ดแบบตามประเพณีบ้านเฮาแต่แต่ความจริงก็ไปกลางเว็นบ่ได้เนาะกลางคืนไปได้ทุกคนข้อยละเบิ่งแหนมเบิ่งคลิปอ่าเบิ่งคลิปเจ้าบอกอ่ามื้อนั้นเจ้าเจ้าแนะนำให้รู้จักประเพณีบ้านเฮาข้อยก็เลยโอ้แม่นแท้บ่แม่นแท้บ่ซะมึง
แม่น แม่น
แม่นเนาะประเพณีชนบทบ้านเฮาต้องแบบนั้นพี่น้องเอ้ยเจ้าเคยไปบ่แถวนั้น
บ่เคย
เราผู้บ่าวพาไป
นี่ แม่นบ่ว่าบ่เคย
บ่มีผู้พาไป คันมีสิไป
ไปบ่น้ำอายมื้อแลง
อ๋อ
ไป
เอา เฮาสิอยู่ได้บัดนี้เถอะ
ไอ้พ่อแม่จะบ่ให้บ่คันจะไปจะไปนะ
ลักไป
ลักไปกลางคืน
โอ้
โอ้แสดงว่าเวลาไปนี่ปิดหมดดอกไฟฟ้า
เขาก็เห็นแล้วตอนจะไป
เขาบ่เห็นเขานอนอยู่เรือนครัว
โอ
อ๋อ
้
สมมุติว่าเขาในพ่อไอ้แม่เห็นนี่บ่ต้องไป ตอนนั้นเนาะ
แม่น
เวลาเขานอน
ไปตอนเขานอนแล้ว
เขาหลับแล้ว เลยลักไป
แม่น
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเวลากลับมาจักโมงบัดนี้
หนึ่งโมง
หนึ่งโมง เวลาไปนี่ต้องลงไปแอมซื่อๆบ่
แม่น
มีขนมแล้วกิน กินอยู่หันแล้วอยู่เที่ยงนา
แม่น
อ๋อ กินขนมแล้วเว้าลมแล้วก็กลับบัดนี้เนาะ
โดย
อ๋อเว้าแบบตามภาษาบ่าวสาวเนาะ
ใช้จะว่าห้องนอนเจ้านอนลมอยู่หันอยู่ห้องนอนน่ะคือลงไปบ่อนอื่นฉัน เดี๋ยวจะว่า
อ่าสมมุติว่าคันผู้สาวผู้บ่าวที่เราถูกใจเนาะ
แม่น คันเราถูกใจ
อ๋อ
คันเขามักเรา เราก็มักเขา
อ๋อ
โอ
ไปได้
ต้อง
้
ต้องไปลมอยู่หั้นอีก
แม่น
ตอนที่เบ็ดอ่า ขั้นตอนที่เบ็ดก็คือไปลมอยู่ห้องอ๋อทุกคนเอ้ยขั้นตอนที่สองคือไปลมอยู่เถียงนา
ถูกใจถูกคอกันแล้วยังลงแต่เฮือนเนาะ
เออ แล้วก็หัด้
โอ ประเพณีบ้านเฮาก็แนวนั้นได้
ถามให้มันชัดเจนเนาะอยู่ป่าอยู่ดงมีไผได้ยินเด้คันถ้าเจ้ามักข้อยข้อยมักเจ้าก็สิเว้าให้ชัดเจนไปแห้งๆเลยแท่นั้น
อืม
คันเว้าอยู่ตามเฮือนได้ยินคนอื่นอ่ะคนอื่นได้ยินเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
ก็เลยบ่กล้าเว้าทุกคน โอ้พี่น้องเอ้ยมันเป็นตามประเพณีข้อยละคิดว่าสมัยแตะกี้มีเดี๋ยวนี้ยังมีบ้านเฮาเนาะประเพณีชนบทชนเผ่าบรูพี่น้อง
คันว่าลมผู้บ่าวถูกใจแล้วนี่ค่าดองมีหยังนี่เจ้าเป็นผู้เว้าบ่เว้าเองบ่
แม่น เว้าเอง
เว้าเองเนาะอย่าว่าให้พ่อให้แม่เป็นคนเว้า
เว้าเอง ที่พ่อแม่ก็
ให้ ให้พ่อแม่เว้าตามหลังเราเว้า
โอ้
อ๋อจะเว้าก่อน
ก่อน
เจ้าเว้าก่อน
แม่น
อ๋อพี่น้องเป็นตามนั้นเด้อทุกคนเลยเวลาขาดองสิเอาเมียทางนี้สาวขาดองสาวมึกมื้อนั้นเท่าใดจะบอก30ล้าน
แม่น
30ล้าน แต่ก็
มามื้อนี้รุดอีกรุดเท่าได้มามื้อนี้รุดบ่
แต่ก็ แต่ข้อยถามแม่เจ้าแล้วเมื่อกี้นี้แม่เจ้าว่า5ล้านก็เอา <laughs> จะเอาได้บ่
เอาได้ โอ้ย
ไปไสตอนนี้นะ
ไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้อีก
แม่น
โอ้ทุกคนเลยมาเยี่ยมมายามมื้อนี้พี่น้องน้องมึกคนสวยไปหาหน่อไม้มื้อนี้เพิ่นพาเฮาไปหาหน่อไม้หน่อไม้หลายบ่ฮะ
เบิ่งคลิปใหม่ก่อนครับ
หลาย
หลายอยู่บ่
แม่น
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมื้อนี้ไปผู้เดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
บ่ได้ย้านอายบ่ไปนำ
บ่ย้าน เคยเห็นแล้ว
เคยเห็นแล้วมื้อนี้อายมาสองคนเด้
บางคนก็บ่ย้าน
บ่ย้านย้านต้องสู้เนาะวันนี้เนาะ
แม่น
สบายดีทุกคนสบายดี FC ที่กำลังติดตามมาชมอยู่นะ
นี่ทุกคนเลยสามมึกไปหาหน่อไม้พี่น้อง
อ่า
เอามาเยี่ยมมายามเพราะว่าไปแต่ละเทื่อก็บ่ค่อยได้เห็นน้องเข้าป่ามาเมื่อนี้น้องก็สิพาเฮาเข้าป่าพี่น้องส่วนหลายหน่อไม้หยังน้องมีจุดนี้
ของน้องมึกนะ งาม ของชาวบ้านป่า
หน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไหลบ่
น้ำขวัญใจ
แม่น
อ๋อ
หนุ่มๆหลายๆคนนะ
อันนี้แม่นเส้นทางเขาไปให้บ่น้องสินี่
แม่น เส้นทางเขาไปให้ไปตัก
ชีวิตของน้อง
อ๋อไปตักน้ำมาทางนี้บ่น้อง
น้ำ แม่น
เอาเวลาจะไปอาบน้ำนี่อยู่ไส
ไปทางนี้ก็ได้ ไปอยู่เซก็ได้
สบายดีชาวมึก
โอ
บ้านชวน
้
บ้านสวน
สิไปใช่นี่
ไปหาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้ ไปเบิ่งชาวมึกไล่เขาว่า
บัดเฮาถามสมึกสมึกถามเฮาอีกทุกคนเลย
เออ
หน่อไม้อะไร
ก็คือไปหาหน่อไม้ไล่บ้านเขาเอิ้นหน่อไม้ไล่
หน่อไม้ไหล แต่ภาษาทางสมึกเอิ้นหน่อไม้อะไร
หน่อไม้ไร่นี่อยู่เขตเฮานี่เป็นหน่อไม้ที่ว่าแซ่บได้แกงแซ่บกว่าหมู่หน่อไม้ไร่
ถ้าเวลาพ
แม่น
เวลาลงลงผู้บ่าวก็คือไปเส้นทางนี่บ่
ต้มก็แซ่บ
บ่
บ่เคยไป
แม่น
อ๋อทางใดเอาเขาลงลงผู้บ่าวไปนอนป่า
ไปทาง ไปทางเมืองนอก
ไปทางเมืองนอก
อ๋อทางใดมีเที่ยงหน้าไปไปทางนั้น
แม่นทาง แม่น
อ๋อ
คันมีผู้พาไปก็ต้องไปทางนั้นบ่อยากไปทางนี้
โอ้
อ๋อไปทางนี้แสดงว่ามันบ่ถึกเที่ยงหน้าเนาะ
แม่น
มีแต่ป่ามีแต่ดง ไปนอนป่าก็ยุงกัดเลยไปนอนเที่ยงหน้าต่อ
อ๋อสมมุติว่าผู้บ้ามาล่มนี่ล่มก็ทึกใจทึกข้อกันแล้วต้องได้ลงแต่เฮือนเนาะต้องได้ไป
แม่นต้องไปป่า
โอ้ไปล่มกันต่ออยู่ในป่านะทุกคน <laughs> อันนี้คือต้องเขาต้องฮู้จักว่าวิธีไปล่มชาวชนเผ่าเผ่ามังกรได้เนาะ
แม่นสุภาพมังกร
ชาวชนเผ่ามังกรต้องแบบนั้นทุกคนถ้าผมชาวมักต้องชวนลงไปเฮือนเลยมื้อแรงเฮาไปล่มนี่สองคนกับบ่าวบุญตานี่คันให้บ่าวบุญตาอยู่เฮาสิลงถ้าเฮาที่ชอบเบิ่งบ่าวบุญตาสิพาไปทางใด
นี่ มื้อนี้ก็สิเมื่อปะก่อนเด้อสามมึกให้สิเจ้าไปสองคนเด้อ
จ้า จ้า
ได้บ่
เฮาอยู่ก็ได้ใช่
ได้
บ่ได้ย้านบ่เบาแก้ว
บ่
บ่ได้ย้านเนาะ
จบที่ไหนกัน
ทางไหนสิจั่วจั่วนะ <laughs> สิเข้าทางนี้แหละ
แม่น
เออไป ทางใดก็ได้ดีทุกคนเลยเพิ่นก็นำทางไปเด้เฮาบ่รู้จักทางพี่น้อง
เจ้านุ่งแบบนั้นเจ้าบ่ย้านยุ่งบ่
บ่
โอ้ยเพิ่นว่ายุ่งยุ่งใหญ่ส่ำใดเพิ่นเพิ่นก็สู้ได้
หมดเลยเนาะ
อืมโอ้ธรรมศาสตร์เนาะสมึกแถวบ้านเจ้าเนาะ
แม่น
โอ้เย็นสบายเลยทุกคนเลย
อย่ามุดเด้อคืน
อืม
มูด
มายังอย่างนี้นะเจ้าอ่องนะมันยังภาษาบ้านเจ้าเอิ้น
ก็ยาก
กะยัง
อืม
บ่แม่นหรอบ่
บ่แม่น
บ่แม่นกะยังเนาะ
เจ้าเฮ็ดหยังโดดนี่นะ
แม่น
เอาเอาพาชาวมึกเข้าป่าทุกคนเอ้ย
ไปได้ไปได้เอ็ดโอ้ดีตาโอ้โอ้โอ้
เข้าได้บ่ เข้าได้บ่
เกือบ
ได้
เกือบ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 
ข่าวแรกบ่ต้องกลับเนาะนอนป่าเลยบ่
น้ำตาเลย
อ๋อทุกคนเลย
เฮาสองคนชาวมึกผู้เดียวเฮาลุ่มแล้วมื้อนี้
แม่นแม่นอาเขตสาวลาวชนบทหมู่บ้านนี้เขาเจ้าส่วนหลายก็เขาเจ้าเฮ็ดไร่ปลูกข้าวทุกคนเห็นบ่ข้าวก็งามงามเลยทุกคนเลยเขาเจ้าเสียหญ้าก็ให้มันสะอาดให้มันเกลี้ยงเด้อพี่น้องบ่ได้รกเด้อเห็นบ่พี่น้องเขาเจ้าเสียหญ้ามีแต่ต้นข้าวอย่างเดียวทุกคนเลย
โอ้จิรอก็มีได้ชาวมึก คุจิรอ แม่นคุจิรอ
ในเมืองทางใดก็จะเป็นอ่าข้าวพี่น้องเขียวสดๆงามๆเลยพี่น้องเขาเจ้าก็จะมาเฮ็ดไร่ชนบทหมู่บ้านนี้ทุกคน
อย่าจกขี้เข็บโอ้ยมักอะไรจกนะคุดจับๆนั่นนึงเอามือแย่แหละโอ้
เพราะว่าถนัดเลยเนาะ
ยันขี้เข็บครบนะ
บ่เห็นหู
แสดงว่ามือมือเจ้าขี้ดื้ออีหลีหมู่เจ้า <laughs> มือเจ้านี่อย่าเห็นอันอยากถ้าถ้าจะเห็นหยังอยากจับโลดเอาเลย
จกอีเล่ ว่าอยู่บ่ให้จกยานว่าอยู่ ได้บ่เฮาอยู่ทางหัวมัน
ได้
ผู้เฒ่าเขามักเว้าแต่คุดจิโร่แล้วบ่ให้อยู่ทางหน้ามันนี่เขาเว้ามันนั่นท่านนั่นนั่นนี่ได้เขาเว้า
อืมอืมบอลละอันเนี้ยนกไข่
กบอละ
อืม
มันกบอละ
กเบลละ โดยจีนเนี่ยคามาลีใช่ไหน
เอาเฮ็ดบัดนี้
อ้าวบ่
ผู้สาวนี่คุจิรอสิทันบ่
จกอีกแล้ว ฮะไปจะได้เขาจะส่องเบิ่งไปจะได้
โอ้จะใช้ไม้เงี้บัดนี้
ยังเลิก โอ้ สูตรสาวหมึกขุดจีรอทุกคน จกแล้วแง่แง่แล้วจกคือบัดนี้
คันมือเฮือนผูนี่ไปหาคุจิรอและหาชูแม่ยากินเนาะ
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่ใช้เบื้องตูนเป็นอะไร อย่าไปจับขี้เข็บได้อย่ามาขี้เข็บ
โอ้
นี่ได้เลยทุกคน
ตัวผู้ตัวแม่นี่นะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้
โมหู
ตัวแม่บ่จัก
ตัวแม่
บ่ฮู้หยังบ่มีหนัง
เออ
อืมบ่มีนั่งเจ้าก็เบิ่งไข่แม่นละแม่
อยู่ไส
บ่มีบ่ตัวผู้อ่ะดิ
ตัวผู้
เออจีรอได้แล้วทุกคนเลยเอาไปต่อบัดนี้ ไปทางไหนมานี่มาเนี่ยฮะสิเข้าไปทางใด
สิเข้าป่าบ่
สิเข้าป่าต่อ
เดี๋ยวป่าต่อ
โอ้ไปไปไปทุกคนเลย
ไปบ่มีหน่อไม้ได้ ทุนทางนั้นเขาฮักแล้วเบิ่งนั้นโอ้เขามาก่อนแล้วสมมุติเขาฮู้ว่าเฮาสิมาเขามาก่อนแล้ว
บ่มีระเบิดบ่เนาะแค่นี้บ่
บ่มี
โอ
บ่ฮู้คือ้กัน
คอยละยานเด้จะขุดหน่อไม้แห้งๆอีหลีงัดทางงัด งัดทางงัดแล้วบัดนี้เอ้า
อืม
มันเป็นจังได
ฮักแต่ยอดมันซ้ำบาดนี่ค่อยเบิ่งแล้ว
ใหญ่อยู่บ่
ยังบ่ใหญ่
ยังบ่ใหญ่อีก โอ้ เอาหาตัวใหญ่ๆบัดนี้อืมจากน้อยอยู่นี่นะสอง
แม่น
โอ้หากินหมานชาวเมืองเนาะ
มาเลยเสมอ
มันบ่ปุ๊บจะบ่หน่อไม้นี่
บ่มันเห็นคน
มาแป๊บเดียวก็ได้เลยเนาะ
อ่ายุ่งนะ
เห็นคนงามมา
ยุ่งอยู่หลังเจ้านะ
อย่ามัน
ยามันบ่
นี่
ยุ่งตอมแล้วชาวมึกหลายๆทุกคนผมเอ้ายามันวะโตะปักปักอยู่เอ้า
ว้ายุงลายทุกคนเลย
อีกหน่อยหนึ่ง
จะใส่อีก
โอ้หมานได้เราเห็นได้
โอ
ให้ญ่มาก
อืม
หมดหมูป่าลักกินเนาะ
แม่น
นี่นี่สมึกนี่นี่นี่โอ้ลายเลยจุดนี้ ยังได้พออีกบ่สมึง
ฮะ
ได้พออีกบ่ได้เห็นอีกบ่
แม่น
โอ้มานตลอดทุกคนเลย โอ้
โอ้ใหญ่ตัวนี้
พอดีสินี่บ่
พอดี
พอดีแล้วสินี่ เอา
โอ้มีแต่หมูกินเนาะ
หาต่อวันนี้พี่น้อง
บ่ทันบ่ทันหมูเลยแถว
หมูป่าบ่สมึง
แม่นหมูป่า
นี้เลย
โอ้หมูป่าหลายเนาะ
แม่น
เบิ่งนี่ทุกคน มีแต่หอยหมูป่าหมดพี่น้องเอ้ยโอ้ หมูป่ายังหลายเด้อพี่น้อง
เฮามาดักมันเจอรถได้นี่ได้
แม่นชุเจ้าอันนั้นชาวบ้านบ่ได้เฮ็ดแหวบ่สามึกซะ
เฮ็ด
จะได้เขาได้หลายอยู่บ่ฮะถึกอยู่บ่
ได้หลายทึกแต่
โอ้
ประมาณหนึ่งตัวสองตัว
อ๋อได้แล้วมันมาอีก
แม่น
โอ้หมูป่าหลายทุกคนเลยเห็นบ่น้ำไหม้หมดเลยพี่น้องหมูป่าหากินทุกคนเลย
คือได้ขึ้นดินจะหมดตอนนี้
สองนอ
บ่สมึก
ฮะ
ข้อยได้ยินเขาว่าว่าไปนอนป่านี่ไปนอนป่าไปนอนแบบตามสไลด์ตามสลามไม้นี่บ่เขานอนนะเวลากันหนาว
สามนอ บ่
แถวใดเขานอนนะ
นำแถวเถียงนา
เถียงหน้า
แม่น
อ้าวบางคนเขาว่าว่านอนตามสลามไม้เขาเว้านะ
บ่รู้คือกันบางคนแม่น
บ่ฮู้ อ๋อเขาเว้าคันยามฤดูหนาวนี่ต้องนอนแบบนี้เด้ แล้วก็เอาผ้าห่มปูแล้วก็นอนไปเลย
ยามนี้นี่ยุ่ง
ยุงลายเนาะยามนี้เนาะ
งูก็หลายยามนี้
แม่น
ฝนตกอีก โอ้มาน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 คันไปไวดิบ่เห็นเลยทุกคนเลยคนนอนอยู่นี่เลย <laughs> เสื่องไว้อยู่นี่ก็ได้พี่น้อง โอ้มานซองนะทุกคน คักอหลีทานางสาวมึก <laughs> เบิ่งยุงเต็มเต็มหลังสิน้องเอ้ยยุงเบิ่งยุงฮะ
อืม
เต็มลายเลยหลังเจ้าฮะมันยังอีก
น้ำ
ว้ายเฮาจนตกใจเด้
ฉันจะได้หักอันนี้ก่อนนะคะ
เฮากินเสร็จแล้วบัดนี้เสียเฮา
เอากองก้นจะค่อยแล้วบานนี่ โอ้ชื่อเจ้าก็ปืนมาเลยชะมึก้นะปูนนะนี่
โอ
อย่ามัน
สักอีกเนาะตอนแรกเนาะเบิ่งพี่น้อง
จะมีตู้ชักผ้าบ่
บ่มี
เหือจนออกเหือตักเหือแตนพี่น้องเอ
มีแต่ตู้มือ ตู้มือ้ถือตู้กะแม่นบ่
ย ได้ได้จากนอกจุดนี้นะ
ตู้ชักผ้ามือถือ
มันหลายปะ
หลาย
ได้หลายเติมแล้วบ่เบิ่ง
เบิ่ง โอ้พอกินอยู่
พอกินโอ้ได้หลายแล้ว แกงชูผู้บ่าวกินมื้อแรกแล้วเนาะผู้บ่าวมาลินนี่
ฮะ อันนี้ยินก็ จะบอกยังเมื่อกี้นะ
ต้องย่อข้าวบ่บ่ชะมึก
ฮะ
ผู้บ่าวมาล่มนี่คันว่าผู้ใดถึกใจเจ้านี่เขามาคู่มือคู่มือต้องย่อข้าวเขาบ่
แม่น
โอ้
อ๋อสม
คันเขาหิวข้าวก็ย่อเขา
เป็นตามประเพณีของชนเผ่ามังกรนะทุกคน
มาสมึกคอยได้ยินเขาเว้าจะเว้าเมื่อกี้นี้แบบๆรุ่นรุ่นผู้ใดจะเว้าว่าไปนอนแบบนี้หั้นนะเวลาลงลงผู้บ่าว
รุ่นแม่
รุ่นแม่
รถเมล์
รุ่นสมัยแม่
แม่นได้ยิน
อ๋อ
ได้ยินแม่เว้าพื้น
เว้าเพิ่นคันเวลามักผู้บ่าวต้องไปนอนแบบแบบนี้เลยอยู่นี่เลย
แม่น
โอ้เวลาเฮาเด็ดอ่าใบไม้แล้วก็มามามาปูแล้วก็นอนเลย โอ้ทุกคนเลยชั่วโมงนี้เป็นยังไงชั่วโมงนี้มีแต่เที่ยงหน้าอ๋อ
แข่งนาเลยแหละ
เอ
อยากนอนพื้น
อ นี่
นอนนอนเถียงให้เขาบ่ได้ได้เนาะพี่ทีดเขาแหละได้บ่
เทียงไห้บ่ได้บ่เทียงไห้
บ่ได้
บ่ได้เนาะโอ้ไม่เทียงนาได้ทุกคนเลยเอาบัดนี้มีแต่งัดทั้งงัดละ
คันบ่าวบุญตานี่บ่เราบ่พานอนดอกเถียงให้เถียงหน้ามีแต่ในเมืองพู้นแหละ <laughs> บ้านพัก
มาว่าว่าขับมากับคอยแบบนี้แหละคอยสิพาสาวมึกนอนนี่แบบนี้แหละนอนแบบนี้จึงคนบ่เห็นนะสาวมึก
แม่น
พอดีได้พอได้พอหมูป่าเลยแถวนี้หลายหลายเลยทุกคนในหมูป่าแถวนี้พี่น้องเบิ่งนี่หมูป่าหมดหากินทำไมเบิ่งนี่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยหมูป่าได้กินพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สาวมึกก็สิพาเฮาไปหาหน่อไม้หน่อไม้ก็โคตรหลายเลยทุกคนนี่นี่หน่อไม้หลายเห็นบ่พอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ยมาเข้าแป๊บเดียวก็ได้หลายอยู่พี่น้อง
เข้าป่าหน่อไม้หน่อยหนึงเฮือชัดของเราก็บ่แต่เบิ่งเฮือฮ้อน
บ่เคยเข้าป่า
บ่เคยเข้าป่า
เบิ่งเข้าป่า
ครั้งแรกในชีวิตเข้าป่า
พอแต่งาม
เข้าป่ามานี่ผู้บ่าวสองคนเลย
คันเข้าคันเข้าป่านี่แต่ละเทื่อต้องถือผ้าห่มไปนำเลย
แม่น
ล่มถึกข้อแล้วต้องถือผ้าห่มไปนำเลยคันเข้าป่าแม่นบ่
เออบัดบัดเข้าป่ามานี่ถือแต่เสียมกับกับกระยัง
บ่มีหยังติดหน้า แม่นมื้อหน้าสิ
อืม
มันเลยได้ผู้บ่าวสองคนไป
ถือผ้าห่มอีก
เมื่อหน้าจะถือผมอีก
นำเลยเจ้า
นอนเลย
นอนเลย
เข้าเลยบ่ต้องกลับ โอ้กินข้าวกันน้ำแล้วจึงกลับ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ย <laughs> ยุงลายเบิ่งพี่น้องมามายุงหน้าผากเจ้า <laughs> ชู้พี่น้องเอ้ย
ก็เจ็ดนะ
แต่ก่อนเลยฮะล่ะ
มาเป็นยันไง
อิหยัง
อ่าไป
อิหยังจะไรนะ
ถอย
ยุง
โอ้ย แสดงว่ายุงกำไรเลยเนาะ
โอ้ย ยุ่ง
ลายอีหลียุงกัดน้องพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังสิแก้เชื่อบ่บ่แก้ก็ยา
ฮะยุงบ่น้อง
แม่น
ยังเจ้าไหลตลอดเลยยุงยุง
ค่ายแล้วเจ้านี่โอ้ยทางหลังเจ้าชื่อเจ้าก็บ่หุ้มทางหลังนะค่อยเบิ่งนะ
เอา
ฮะ
สิกลับเลยเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น
ได้แล้วแล้วทุกคนเลย
พอแกงบ่บัดนี้
พอแกง
พอแกงแล้วเบิ่งหันนี่ได้หลายเติบทุกคน
พอได้เก่งอยู่เห็นบ่ โอ้ธรรมศาสตร์เขตหมู่บ้านน้องอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องเอ้ยเข้าแป๊บเดียวก็ได้กินอาหารธรรมศาสตร์เลย
ไปหาข้าวเดียว บ่พอเท่าไหร่ก็ได้กินหน่อไม้
แมน
ของหาง่ายเขาว่าแต่ก็บ่ง่าย <laughs> หลายคนเขาว่าของหาง่ายมันไปบ่เป็น
แมน
แต่วัดมาหาง่ายบ่นี่เห็นบ่
เอา ไป
หูและสภาพนะทุกคน
หมูป่ากินเบิดแล้ว
หมูป่ากินเบิดแล้ว แสดงว่าเจะมาบ่ทัน
แม่น
คันเจ้ามาทันนี่เจ้าได้ทั้งน้ำไม้ได้ทั้งหมูป่าอ่าแต่มามื้อนี้ได้ได้แต่อ้ายมามื้อนี้นะอ้ายไปนำหมูป่าบ่ได้เอาจังได้จังนี้สิกลับบ่น้อง
แม่น
ไปกลับทุกคนเลย
ยัง
ย่างก่อน
เยอะเอาอีกทางก็
ฮะมีหยังเนี่ยหยัง
เอ็ดล่ะ
กองเกียร์ไป
มีหยังอันนั้นน่ะมันแข้งโอ้เอาไหมเอาไหม
เอาไหม
เอากระต้าเจ้าน่ะใช้รถ
เออ
เอาใช้กระต้าหันรถ
เก็บโลด
ยันถึกมือเฮา
วางได้ถึกอันนั้นแล้วเลยได้ถึกหน้าเจ้า
ถูกตาเจ้าได
แม่งกันยังคนอื่นนี่นะไปสับ
เป็น
มันเป็น แต่ก็ปรุง
นั่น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 
ปรุงกรวล
นั่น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 ชอบตูชาวตูนั่น
กลมเลยเหรอ
มันบ่ออกนั่น
อืมจับเลย โอ้แมงแข็งจับแบบนี้เลยเนาะ
นั่นนั่นตัวนั้นกะเออ
ยังยังอีกยังอีกโอ้
เอา
ถอดแซ่บนะ
เอาไปไปจุดไหนเลย
เออ
เบิ้ง
ใช่
โอ
ตัวใหญ่มาก
้ ใหญ่บ่
แม่น
ใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็มี
อืม
โอ้น้ำมันลายเนาะเอากลับทุกคนเลยกลับเพื่อนขับสารละพี่น้องไอมาเมื่อนี้มีแห้งอยู่บ่มาซอยเจ้าหาหน่อไม้
มีแฮง
มีแห้ง แต่ก็เมื่อยเนาะ
แม่น
ผู้บ่าวสองคนผู้สาวหนึ่งคนเมื่อยหลายทุกคนเลย
เมื่อยก็ม่วน
เมื่อยก็ม่วนทั้งเมื่อยทั้งม่วนเมื่อนี้นะโอ้หาหน่อไม้พี่ทุกคนเลย เขาแป๊บเดียวก็ได้หน่อไม้ทุกคนเพราะว่าจุดนี้ก็เป็นจุดอ่าหมูป่าก็หลาย เพราะว่าเฮาก็หาหน่อไม้ก็บ่ได้ปานใดพี่น้องเพราะหมูป่าเบิดกินไปแล้วพี่น้องจะได้เฮาก็สิกลับเพิ่นกับสารเนาะ
อืม
ไปย่างพี่น้องมือเฮือมือซานสิต้มหรือแกงตอนแรกนี่นะ
แกง
แกงเอาโอ้ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นแกงเอาวันนี้ได้
ตะจา
ตะจ้าคันต้มเด้
อาโกะเอิบ
เอาโก
บ่แม่นบ่บ่แม่นบ่กะจีนแกงนะ
เอิบ กระเจนคือโต้ยเนาะ
กระจิน แม่น
โอ้
อ๋อ
กระเจนก็ได้
กระเจนก็ได้ โอ้ทุกคนเลยเวลากลับแหนมสายแหนมขวาจะไปแหนมหยังเนาะ
แหนมหาอันนั้น
แหนมหาหน้ามาอีกฮะโอ้ไม่ยังอันนี้นะเขาได้ยังนี่นะ
อืมนี่คุณพอ
ฮะ
เมื่อกี้นี้เขาไว้แล้วนี่
บ่เห็นน่ะ
เห็น อันนี้เราก็ถามว่าเขาเฮ็ดหยังนะ
เห็นบ่ เออ
เออนั่นเขาเผาควาย
เขาควายใต้
แม่น
โอ้เห็นยังเอ๊ะนั่นน่ะ
ปอกหน่อไม้
บอกหน่อไม้
แม่น
อ๋อ นี่ทุกคนสาวหมึกคุณสวยดุอีหลีพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดเป็นแฟนกับน้องวัสนาอีหลีพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินมานขนาดพี่น้องเข้าป่าเข้าดงเด้
โอ้แกะเลยบ่
อืมจะเอาไปแกง
เอาไปแกงมื้อละแกงเลย
อ๋อ
แม่น
แสดงว่าหมู่บ้านน้องนี่คันเข้าป่าแป๊บหนึงก็ได้แล้วเนาะอาหารเนาะ
ได้
อ๋อบ่ต้องซื้อของอยู่ตลาดเนาะ
แม่นคันว่าดุก็ได้
นี่
คันว่าขี้คร้านก็บ่ได้
แม่นคันซื้อตลาดนี่ประมาณประมาณเท่าใดน้องอันนี้นะได้บ่ห้าสิบพัน
บ่ฮ้อน
บ่ฮอดไปช่วยก็ได้เนาะสามพันกีบเนาะ
โอ้แม่งอะไร
แม่น
อ๋อมาเขตนี่ธรรมศาสตร์อุดมสมบูรณ์อยู่ทุกคนเลย
เจ้าก็ตายอยู่
มันมีหมูป่าลายหน้ำไม้ก็ลายพี่น้อง ก็เลย
แต่ชาวมึกได้น้อยหนึงหักบ่หลาย
น้องหมึก ยุง
บ่หลายก็กินบ่หมด
หมูป่ากินเบิดแล้ว
หมูป่ากินหมดแล้ว ยุงก็หลายเนาะ
แม่น
อืมแบบยุงอยู่ในป่านี่คันอยู่ในเมืองนี่เป็นไข่แล้วเนาะแต่ยุงเขตหมู่บ้านน้องนี่ธรรมดาบ่น้อง
แม่นธรรมดา
อ๋อยุงมันอยู่ป่าตามป่าตามดงพี่น้องเอ้ย
อืมชับออกมาเลยนั่นแดงแล้วมือนะจับมันแข็งกินนี่นะแดงแล้ว
อย่างอีก
อย่าไปเช็ดชนะได้ จับข่ายหน่อไม้ไปเช็ดชนะบ่ได้เลยเอาเอาเอาสิเช็ดใช่แล้วว่าบ่ให้เช็ด ยิ้มงามงามสาวมึกคนงาม ชาวปลาหมึก ชาวปลาชีละนอง
อืม ขวัญใจหนุ่ม
บ่แม่นปลาทะเลและปลาชีละนอง
ขวัญใจหนุ่มไทยเด้
เออขวัญใจหนุ่มไทยหลายๆคน
อืมบ้านเฮาก็มีปลาหมึกเนาะ
มี FC หลายๆคนได้ว่าไปได้ไปหาชาวมึกได้ว่ะ
แม่นกินฮอดปลาหมึกหลาย
จัดให้จับตามคำขอนะมื้อนี้ครับมากับบังเอิญผู้ที่เห็นน้องไปหาหน่อไม้
น้ำไม้อะอะไรบ่น้ำไม้ยังอันนี้นะ
ลมอะไร
น้ำไม้ไรเอ้าจะบอกเมื่อกี้นี้น้ำไม้น้ำไม้อะไร
อาบังอะไร
อะบังอะไร
อาบางอะไรคือคำถาม
โอ้โหอะบังอะไรก็คือน้ำไม้ไรเด้อพี่น้องเอ้ยภาษามังกรก็คืออะบังอะไรอะบังอะไรปลาเมื่อไหร่บ่เนาะ
ธรรมดา
ธรรมดา
มันค่อยเว้านะเรื่องการ
ธรรมดาเนาะ
แม่น
ถ้าเวลาเจ้ามีเจ้ามีอ่าเวลาเจ้าเอาผัวแล้วเจ้าเจ้าเจ้าต้องเข้าป่าแบบนี้ตลอดบ่
เข้าตลาด
อ๋อแบบเฮาบ่มีเงินบ่มีคำอยากซื้ออยู่ในตลาดเนาะ
แม่น
ก็เลยเข้าป่าหาอยู่หากินทุกคนเลยตอนนี้เฮาก็สิกลับเฮือนกลับศาลละเพราะว่าเฮาก็สิพาอ่าสมึกพาเฮาหาอยู่หากินไปหาหน้าไม้เพราะว่าหมู่บ้านน้องก็หน้าไม้ก็หลายหลายทุกคนเลยสัตว์ป่าก็ยังหลายเด้จะได้บำตาก็สิปิดไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิมือเฮือนมือศาลเพราะว่าเฮาก็เดินทางมันก็สิไกลเด้พี่น้องเอ้ยเพื่อฮอดหมู่บ้านสาวมึก เอาสมึกจะได้บ๊ายบาย FC กันเด้ออ่าบ๊ายบาย.